บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีทักทาย แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดน มาอีกเทื่อนึง ถึงหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วครับ <laughs> นะครับ ลมวีวีครับมื้อนี้ครับ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะท่ง สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ เว้ยลง อุ้ย นกเขาฮ้องอยู่พุ้น ขันอยู่พุ้น กู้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 อยู่นะครับ เว้ยลงคลิปโดนโดนครับพี่น้องครับ ช่องผมมีปัญหาบางหันนี่นะครับ แก้ไขกลับคืนมาได้ล่ะ มาอีกเทื่อนึงแห้งเบิดล่ะ ตอนนั้นยังเป็นน้ำอยู่ครับ น้ำมื้อนี้ น้ำท่วม เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ มื้อคืนนี้บ่มีลมนะครับ แต่ว่าเช้ามาคือลมเลย เพราะว่ามื้อคืนก็บ่เห็นเขาเจ้าแล่นว่าวนะครับ แนมไปเห็นเขียวๆนั่นเป็นข้าวโพดอีกแล้วครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ไป บัดนี้พาพี่น้อง โอ้ย บ่ได้จับ บ่ได้บายโดนนะ PCP เฮาก็ได้ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่จุดเก่าผมละ หม่องมักมานั่งเซา นั่งเล่น นั่งเซาเมื่อยนะครับ เปิดคลิปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ บ่ได้บายโดนนะ เครื่องเป่าลมผม จักสิเป็นจั่งใดบุบัดนี้ <laughs> มีหม่องรั่ว มีหม่องซึมบ่บุนี่ ลมจักมีเท่าใด ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ถือมาเลยนะครับ พอได้แก้อยู่ดอกครับ ลม บ่เห็นดอกครับ นะครับ ไป ฟังเสียงดีๆครับพี่น้องครับ เสียงนกเขา กู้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 อยู่ จักเฮ็ดวิธีใดเอานะครับ เดี๋ยวที่คันบ่นี่ เดี๋ยวผมสิลองเปิดลำโพงครับ เปิดลำโพงเบิ่ง พู้น เสียงแซวๆอยู่ครับ ไป ติดตามรับชมลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมีแต้มบ่นะครับ ว่าสิไปลองเปิดลำโพงมันก็น่าครับพี่น้องครับ เสียงนกเขาฮ้องแซวๆอยู่นี่อยู่ ลองเปิดลำโพงนั่งอยู่ในเถียงนี่เบิ่งก็น่าครับ เถื่อนเขานะครับพี่น้องครับ มันขันอยู่เลาะนี่แซวๆอยู่ เอ้า เปิดไปนี่ละ นะ หัว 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 นี่ครับ นั่งเล่นอยู่เลาะเถียงเนี่ยครับ เห็นมันขันเซี่ยวๆ อยู่นะ ลองเบิ่งครับ กรุกกรุกกรุ เงียบครับพี่น้องครับ เงียบละ บ่คือ ย้ายครับ ย้าย ย้าย ย้ายดีกว่า โดนเติบแล้วบ่เข้า ไปหม่องใหม่ครับ หนาว <laughs> โอ้ย ไปที่ใหม่ดีกว่า บ่เข้าครับ โอ้ย ไกลแท้เนาะครับ ไหนเนาะ ไกลแฮงครับ เพื่อดอดเอาบ่ อู้ ขนปลิวเลย โอ้ พู้น พู้นอยู่ต้นครับ แต่ว่าบินเซินไว้ทางพู้น ขนแตก ไป ผมสิพาตามครับพี่น้องครับ ไปทางพู้นน่ะ เขาใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ มันตับ พู้นครับอยู่ต้น มันตับครับ โอ้ เย็นครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ บ่เช้าแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็จนสิ 2 โมงละครับ ต้นนี้นะครับ คันออกมาแต่เช้านี่สิพ้อนกหลายอยู่ เพราะว่าผมบ่ค่อยซุ่มนะ ผมขี่รถ นกนี่มักมาฟิงแดดนะครับ ไสหนอ นี่ เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ โอ้ย พุ้นมอไซค์ผมอยู่พุ้น ยิงอยู่มอไซค์ กำลังสิขี่รถไปเห็นงอยอยู่นี่พอดี ไป หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม บ่ลมเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ทางนี้ มีสองมื้อนี่ล่ะบ่ลม บ่ลมแต่ว่าเย็น เย็นแฮงนะครับ กู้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 อยู่ เสียงนกเขาอันขันอยู่ แต่ว่าจักโตอยู่ไสนะครับ แต้มแรกครับ ไป มาสิพาพี่น้องขี่รถออกไปพี้ละ คู่หนึ่งนะครับ เขาใหญ่ เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ สวยๆ ครับ ยามสวยๆ บ่แม่นยามเช้า 8 โมงกว่าละ <laughs> หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนแฮงอีหลีครับ เพราะว่าบ่ปลอดภัยแฮงช่วงแถวบ้านนะครับ ลมกำลังแฮง ในข่าว ในทางช่องต่างๆ นะครับ ก็แจ้งท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดมีก็เก็บเมี้ยนดีๆ นะครับ ผมก็อดใจบ่ไหวนะครับ ออกมา บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ มันตามครับ ผมก็ขี่รถมาว่าหั่นนี่ เขาใหญ่ เขาใหญ่ ไป ผมสิพาพี่น้องไปหาเลาะครับ แต่ว่าบ่ได้ขี่รถเลาะนะครับ เดี๋ยวสิลองเปิดลำโพงเอานะครับ ขี่รถเลาะบ่ได้ อันตราย ย้านพ้อหัวหน้าเพิ่นนะครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ 8 โมงกว่า ว่าสิมาแต่เช้าก็ตื่นสวยนะครับ ไป เฮา รอแล้วพู้น ผมยิงอยู่พู้น อยู่นี่แล้วหั่น นกอยู่พู้น พู้น ต้นไกลๆ พู้นนะครับ เพื่อสองดอทนะครับ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ 45 เมตร ระยะยิงนี่ประมาณ 60 กว่านะครับ ต้นไม้ต้นนะครับ ไป หาหม่องเปิดลำโพงเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ เท่าใดตื่มกันเนาะนะครับ เจออีกแล้วครับ พู้น นกเขาใหญ่ แต่ว่าซูมสิเห็นบ่ นี่ครับ เดี๋ยวจั่งพาเบิ่งผ่านสโคปครับ นกเขาใหญ่กับนกเอี้ยงเลยครับ มีนกเอี้ยงตัวหนึ่ง เทิงๆ นกเขาใหญ่ครับ ไกลเติบเลยครับ จักสิถืกบ่ถืก นี่ครับ โอ้ย ลูกเบิด โอ้ย เสียดายแฮงครับ ลูกเบิด หาเอานี่ ยิงออกแต่ลมตื่นไปซ้ำ โอ้ เสียงเลย ลูกเบิดครับ เดี๋ยวผมใส่ลูกอีกก่อน โอ้ย ฟังครับ เสียงนกเขาขันข้างหน้านี่ครับ นี่ซื่อ นั่น เงียบไปละ โอ้ย บางหันลืมใส่ลูก ผมเสียดายแฮงนะครับ ยินบ่ พู้น บินไปพู้นนะ โอ้ นี่ นี่ครับ อยู่ต้นนี่ ตัวหนึ่งนี่ เห็นเด้อ แต่ว่าไกลแฮง นี่ครับ เนี่ย นี่ เดี๋ยวผมพาย่างอ้อมเอา เดี๋ยวผมพาย่างอ้อมไปทางนี้ นี่ครับ มันอยู่ต้นนี่ ไปอีกแล้วครับ โอ้ย มันเหลียวเห็นผม <laughs> บ่ทันกินดอก นั่นว่าหันมันอยู่ต้นนั่น อยู่ต้นซื่อนี่ ผมว่าสิย่างอ้อม <laughs> เพราะว่าถ้ามันยิงอีกเกินระยะไกลแฮง คือสิบ่ถืกดอก ไปก่อนซ้ำ โอ้ย ไป ไป <coughs> หาลองอีกครับ <coughs> หลายอยู่ครับมื้อนี้นก ลองเปิดลำโพงเบิ่งฝั่งนี้เบิ่งครับ ห้อยแถวนี้ก็ได้มั้ง ตรงนั้นก็ยัง ผมอยู่ฝั่งทางพุ้น ยังฮ้องแซวๆ อยู่ฝั่งทางนี้นะ มึงมาทางนี้สิมีบ่ มันสิมาฮ้องฝั่งนี้บ่ ละ มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ พุ้น มอไซค์ผม อู้ ตอไม้ใหญ่ ไป นั่งหาเบิ่งบาดนี้ เข้าบ่ <laughs> ใต้ฮ่มซำสาครับ แต่กี้ก็มานกตูมไม้นี่แหล้วครับ แถวนี้ โอ้ สายหัวนี่มันเขาเอาหรือว่านี่ โอ้ย ลำโพง จบแล้วครับ นกเขากำลังขันมาทางพุ้น ลำโพงแบตเบิด จบละ พุ้น พุ้น เสียงขัน แต่ว่าลำโพงข่อยแบตเบิด บ่พร้อมจักอย่างครับมื้อนี้ อุตส่าห์ได้หยุด อุตส่าห์ว่างนะครับ ลำโพงก็แบตเบิดอีก โอ้ พุ้น เสียงขันอยู่พุ้นครับ หาวแฮง จั่งใดวะ <laughs> เมือเท่านั้นครับพี่น้องครับ <laughs> อู้ อุตส่าห์ได้หยุดครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ เมือ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ขอแก้มือใหม่ มาคลิปนี้ผมบ่พร้อม ว่าจักแบตลำโพงก็เบิด โอ้ เสียดาย อุตส่าห์ได้หยุดนะครับ นะครับ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับที่รับชม